คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเลย
พี่น้องชาวจอมทองที่เคารพครับ แม้วันนี้โอกาสดีเหลือเกิน เรามาพบกันในวันที่เราจะสร้างนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทย ฟ้าฝนเป็นใจแล้วพี่น้อง คนจอมทองพร้อมใจกันไหมพี่น้อง คนเชียงใหม่พร้อมใจกันไหมพี่น้อง เลือกเบอร์อะไร เบอร์อะไร พรรคอะไร ตบมือเรียกพี่น้องเราเข้ามา ในศาลาเข้ามา ข้างหลังเข้ามา ข้างๆเข้ามา ประชาธิปัตย์ออกไป เนวินออกไป เพื่อไทยเข้ามา เบอร์หนึ่งเข้ามา ยิ่งลักษณ์เข้ามา ชัยโยโห่ร้องดังๆ พี่น้องที่เคารพครับ ตั้งใจรีบมาหาพี่น้องด้วยความคิดถึงหาพี่น้องนะ รีบมาเลยครับ ตะกี้อยู่อำเภอพร้าวครับคณะของคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็นั่งเฮลิคอปเตอร์มาถึงอำเภอจอมทองเพื่อไทยนี่ขึ้นฮอครับส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยขึ้นวอพี่น้อง มันคนละอย่าง พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้บรรยากาศการรณรงค์หาเสียงเป็นไปอย่างคึกคักเหลือเกินทุกสำนักโพลรายงานออกมาตรงกันว่าคะแนนเพื่อไทยคะแนนคุณยิ่งลักษณ์ขึ้นทุกวันขึ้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 น คะแนนอภิสิทธิ์ก็ลงทุกวันลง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  ทีแรกพี่น้องที่เคารพครับ พอเปิดตัวคุณยิ่งลักษณ์หลายคนปรามาสบอกว่าเพื่อไทยยังไงชนะก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลบอกยิ่งลักษณ์ชนะยังไงก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีพอโพลเราขึ้นทุกวันพรรคร่วมออกอาการบรรหารขอเป็นใบเฟิร์นแล้วครับพี่น้องครับ พอบรรหารจะขอเป็นใบเฟิร์นสุวัจน์ก็จะขอเป็นหินเขียวรองแจกันครับ พอบรรหารกับสุวัจน์ออกอาการเนวินทำท่าจะถลาเข้ามาท่านไม่ต้องห่วงถ้าคนนั้นมาผมจะเคลื่องด้วยใจกันพี่น้องครับ เพราะพรรคเพื่อไทยยืนอยู่ได้วันนี้เพราะประชาชนปกป้องพรรคเพื่อไทยยืนอยู่ได้วันนี้เพราะประชาชนเมตตาพรรคเพื่อไทยจะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนไปตลอดทาง และในช่วงเวลานี้พี่น้องที่เคารพครับขอเสียงปรบมือโห่ร้องต้อนรับว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประวัติศาสตร์ประเทศไทย โห่ร้องดังๆต้อนรับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เบอร์อะไร เบอร์อะไร พรรคอะไร ยิ่งลักษณ์เอาไหม เชียงใหม่เลือกไหม จอมทองสู้ไหม สู้ไหมสู้พี่น้องที่เคารพครับชัยโยร้องดังๆอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้คนเชียงใหม่ทุกอำเภอตกลงใจยกจังหวัดเลือกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เบอร์อะไร เบอร์อะไร ยิ่งลักษณ์เอาไหม ทักษิณเอาไหม สู้ไม่สู้ เชียร์ไม่เชียร์ ยกจังหวัดได้ไหม พบกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ
สวัสดีเจ้าป้าแม่พี่น้องชาวอำเภอจอมทองเจ้า สวัสดีน้องๆชุมชนสี่เจ้าโรงเรียนชุมชนสี่จอมทองไปเจ้า ขอเสียงป้าแม่พี่น้องตาขวามือนั่นละเจ้า ซ้ายมือละเจ้า ขอเสียงพร้อมกันดังๆไปเลยเนาะ โอ้ยอีข้าเจ้ามีแหงแล้วเนี่ยเดินทางตั้งหลายอำเภอมาที่นี่แหงมาจัดนักเลยเนี่ยกับป้าแม่พี่น้องเนี่ย ป้าแม่พี่น้องเจ้า ดีใจเนาะบิ๊กบ้านเฮามันมามีที่ไหนอบอุ่นเต้าบ้านเฮาแล้วมันเจ้า ข้าเจ้าเป็นคนเจียงใหม่ ชื่อเล่นว่าปูขออนุญาตฮ้องว่าปูได้ก่อนจะได้เหมือนเป็นป้าแม่พี่น้องเป็นลูกหลานคนเจียงใหม่ไง เป็นน้องคนน้อยของอ้ายทักษิณชินวัตรเจ้า มาเห็นป้าแม่พี่น้องมาอู้กับเมืองมากินข้าวนึ่งกินกินไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มไข่เติงหาไอ้ทักษิณขนาดเลยมันมักขนาดเลยเจ้า เปิ้ลบอกว่าพอมาเจอป้าแม่พี่น้องคือบอกเนอว่าเปิ้ลยังฮักไข่เติงหาป้าแม่พี่น้องกูคนเจ้า ไข่เติงหากระเจ้า อาเราเฮาหน้าห้องเบอร์หนึ่งดังๆก็มันได้ยินไปถึงดูไบเลยนะกระเจ้า โอ้ขอบคุณนักๆเจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้า เจ้า ขอมกำที่ก็เอาเสียงดังๆเลยเบอร์อย่างเจ้า เบอร์อย่างเจ้า พรรคเพื่อไทยเบอร์อย่างเจ้า เอ๊วันนี้มีสสเพื่อไทยชื่อสุรพรเกียรติชัยกรเบอร์อย่างเจ้า โอ้ได้ยินอิงมีแหงขึ้นมานักเลยพ่อแม่พี่น้องเจ้า อ๋อมีสสสีทะเลแถมคนเจ้าเบอร์อย่างเจ้า เบอร์หนึ่งเนาะ เจอป้าแม่พี่น้องอู้บ่ออกเลยมันมันกัดอกกัดใจเนี่ย อ๋อขอบคุณเจ้าข้าเจ้าไปอยากจะบอกว่ามาขอคะแนนพรรคเพื่อไทยโอ้โหอยู่แล้วว่าคนเชียงใหม่ก็ต้องเชียร์คนเชียงใหม่แม่นกอ มาแค่บอกว่ามาขอกำลังใจคือไม่ยิงคนเนี้ยลูกไล่ล่าคนเนี้ยมาทำงานการเมืองได้ก่อ พ่อแม่พี่น้องฮัก ไว้วางใจข้าเจ้าไว้วางใจตระกูลชินวัตรไว้วางใจนายกทักษิณชินวัตรและจะอี้จะเดินหนีพ่อแม่พี่น้องได้ไหมของคนต้องมาเดินเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันเนาะ มาช่วยกันแก้ปัญหาบ้านเมืองแก้ปัญหาปากท้องพ่อแม่พี่น้องดีกว่านะเจ้า พ่อแม่น้องเจ้ามาที่นี่นะที่เมืองที่มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลน่ะ จำได้กับเจ้าไอ้ทักษิณมาช่วยสร้างมันกับเจ้า ดังนั้นข้าเจ้านะเจ้าไอ้อย่างที่เป็นพระนโยบายเก่าที่เคยเป็นนโยบายที่ดีเขาจะเอาปิ๊กคืนมาดีกับเจ้า เอาอย่างป้องอ่ะสามสิบบาทเอาก็ เขาบอกว่าวันนี้มีสามสิบบาทแต่หลายคนพ่อแม่พี่น้องมันบอกว่าเบิกมาได้แต่มันก็เขาเอาสามสิบบาทที่เบิกได้กูอย่างเนาะ แล้วแต่มาปอบ้านเราเนี่ยฝีมือเนี่ยก่อนนี่ได้ได้แม่อุ้ยเอามาฮื้อตัวเนี่ยอ๋อเป็นฝีมือโอท็อปอย่างดีเลยเนาะเขาต้องส่งเสริมมันกับเจ้า เอส เอ็ม อี เอาก่อ กองทุนกองทุนหมู่บ้านเอาก่อ เพิ่มมึงหนึ่งล้านเป็นสองล้านเลยเนาะ แล้วเขาบอกว่าพ่อแม่พี่น้องมีกินแล้วบ่มีหนี้แต่ก่อนเนี่ยวันนี้มีใครมีหนี้พ่อง โอ้ โอ้ยก่อนเราจะไปแก้ปัญหาอย่างอื่นเนาะเอามาพักหนี้กันดีกว่าพี่น้องที่มีหนี้ต่ำกว่าห้าแสนพักไปเลยสามปี แล้วก็เขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยมาเนี่ยนะจะยกเลิกอย่างก็บอกว่าหมดเลยบ่ต้องห่วงเลยอสมก็ไปยกเลิกเจ้า เบี้ยผู้สูงอายุก็ไปยกเลิกเจ้า มีแต่จะเพิ่มขึ้นเนาะ เอาก็ เอาอายุหกสิบปีเอาไปเลยหกร้อยบาทเนาะ เจ็ดสิบปีเจ็ดร้อยเนาะ แปดสิบปีแล้วเจ้า แปดร้อยเก้าสิบปีแล้วเจ้าพันหนึ่งไปเลย แล้วเมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวตัวเราต้องส่งเสริมวัฒนธรรมและสินค้าเชียงใหม่แม่กะเจ้า แล้วพรรคเพื่อไทยนะเจ้ายังมีโครงการนโยบายรถไฟฟ้าความเร็วสูงมาที่กรุงเทพเชียงใหม่สามชั่วโมงอันน่าเออ ตั้งใจกะเจ้า แล้วพ่อแม่พี่น้องจะได้เดินทางไปความเจริญมาถึงบ้านเฮาแน่นอนเลยเจ้า แล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งวันนี้นั่งเครื่องมาเห็นเลยว่าแม่น้ำปิงเขาแห้งไปตั้งนักเลยพรรคเพื่อไทยก็มีนโยบายในการเชื่อมยี่สิบห้าลุ่มแม่น้ำจากทุกเรื่องแม่น้ำมายังแม่น้ำปิงดีกับเจ้า จะได้มีน้ำใช้ทั้งปีเนาะ แล้วนอกจากนั้นก็มีว่าแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องก็บอกว่าราคากระเทียมก็ตกลิ้นจี่ก็ตกลำไยก็ตกหมดตกหมดเลยมันก็เจ้า แต่ที่แปลงเนี่ยราคาไข่เนาะ ไข่จ้างกิโลบ่เอาแล้วเนาะ เราจะมาแก้ราคาสินค้านะเจ้าอันไหนที่ราคาตกจะต้องปรับปรุงให้มันเป็นไปตามกลไกการตลาดราคาเข้าแต่นอเอาระบบรับจำนำปิ๊กมาเนาะ เอากระเจ้า แล้วเอาราคาข้าวหอมมะลิเขาปิ๊กคืนมาเนาะ ลำไยโตยเจ้า เอาว่าข้าเจ้ามายืนยันว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเขาจะแก้ปัญหาในเรื่องของสินค้าแปลงแล้วก็สินค้าขายที่เป็นรายได้ของพ่อแม่พี่น้องอ่ะจะต้องมาช่วยกันดูแลว่าตั้งแต่ดูการผูกขาดดูขบวนการผลิตต่างๆคือราคาต่างๆเป็นธรรมและมีราคาดีดีกับเจ้า แล้วก็มาช่วยดูแลว่าจะได้พ่อแม่พี่น้องมีเงินในกระเป๋านักขึ้นเนาะ เอากินดีอยู่ดีเหมือนสมัยไอ้ทักษิณอยู่เอากระเจ้า โอ้อันนโยบายพรรคเพื่อไทยถูกใจก็ ถ้าถูกใจจะฝากตัวแทนของสส คนเมืองของบ้านเราเนี่ยไปเป็นตัวแทนป้าแม่พี่น้องได้กับเจ้า ฝากท่านสุรพลเกียรติชยากรนะเจ้าเบอร์หนึ่ง อันศรีทะเลศกอดคำลือเตยเจ้า แต่ป้าแม่พี่น้องเจ้าเชียงใหม่เนี่ยนะมีสสได้ถึงสิบคนเนอะแล้วมีบัญชีรายชื่อสี่คนเป็นสิบสี่คนน่ะ ได้หมดเลยได้กอบอันเดียวมันฟันหล่ออายมันนะว่าข้าเจ้าเป็นคนเชียงใหม่อ่ะ ได้ก่อ เอายกจากวัดเลยนะข้าเจ้า เอาถล่มทลายเลยว่าคนเมืองก็เชียร์คนเมืองแต่กันได้ก็เจ้า โอ้อันบอกว่าวันที่สามกรกฎาคมไปคูหากาเบอร์อย่างเจ้า ขอตึงคนตึงพักนะเจ้า ยกจังหวัดเลยก็ ขอบคุณเจ้า
พี่น้องที่เคารพครับขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับว่าที่นายกหญิงคนแรกของประเทศไทยครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ยิ่งลักษณ์เอาไหม จอมทองเชียร์ไหม เชียงใหม่เชียร์ไหม พี่น้องที่เคารพครับขณะนี้สำรวจแล้วจากโพลทุกจังหวัดทั่วประเทศเชียร์ยิ่งลักษณ์หมดแล้วเชียงรายก็ยิ่งลักษณ์ เชียงใหม่ก็ยิ่งลักษณ์ กรุงเทพก็ยิ่งลักษณ์ ขอนแก่นก็ยิ่งลักษณ์ พรุ่งนี้จะนำคณะลงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นราธิวาสยะลาปัตตานีก็ยิ่งลักษณ์ พี่น้องที่เคารพครับพรุ่งนี้ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันคุณยิ่งลักษณ์ประกาศต่อสื่อมวลชนครับพรุ่งนี้ว่าที่นายกลูกผู้หญิงตัวเล็กๆจะนำคณะพรรคเพื่อไทยลงไปพูดคุยกับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แบบเห็นหน้าเห็นตาเห็นตัวจริงๆ